สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านชิวาว่าขนสั้นยาว วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ แม่ลูกจะพาน้องชิวาว่าค่ะ ไปส่งให้กับคุณลูกค้าที่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย 4 ค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมกับน้องคนนี้นะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราจะเตรียมขั้นตอนอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนที่จะส่งน้องถึงมือคุณพ่อคุณแม่คนใหม่ค่ะ นี่ค่ะสำหรับน้องคนนี้นะ เดี๋ยวนี้เนาะไปไปไปเล่นกล้องหันหน้ากล้องหน่อยน้องคนนี้นะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะกำลังจะเดินทางนะคะ ไปหาคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ คนใหม่ ลูกน้องเป็นด้วย น้องคนนี้นะคะ เป็นเพศผู้นะคะ หน้าตาน่ารักเลย ตัวนี้นะคะก่อนที่เราจะไปส่งมอบนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่คนใหม่นะคะ หรือว่าเจ้าของใหม่นะคะ เราจะทำการคลีนนิ่งน้องหรือว่าทำความสะอาดน้องให้ก่อนนะคะ ก็คืออาบน้ำเนาะเพื่อที่จะไปปรับตัวนะคะ กับบ้านใหม่ 7 วันนะคะ แล้วสำหรับลูกค้าใหม่ที่รับไปนะคะ เราก็จะมีคู่มือการดูแลน้องนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำตลอดชีพน้องค่ะ
น่ารักไหม
เฮ้ย
ดูหมา
จุ๊บหมา
ดูหมา
ตอนนี้เราก็ผ่านขั้นตอนการอาบแล้วก็ไดร์นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปทำการสปาเท้าน้องให้ก่อนนะคะ ยังไม่หมดขั้นตอนค่ะ ค่ะก็คือเด็กๆที่เรากำลังพาเดินทางไปแล้วนะคะ จริงๆเขารับตัวขวานะคะน้องคนนี้แต่เดี๋ยวเราจะพาน้องคนนี้ไปด้วยเผื่อลูกค้าสนใจนะคะ เจอกันอีกทีตอนถึงบ้านลูกค้าเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ และสุดท้ายแล้วก็เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ก็ทำการส่งมอบน้องเรียบร้อยพร้อมของแถมค่ะ แล้วก็จะบอกวิธีการดูแลน้องนะคะ และขั้นตอนต่างๆ การให้อาหารเบื้องต้นนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ค่ะ แต่ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะยังไงก็ตามเราจะคอยให้คำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำตลอดชีพน้องค่ะสำหรับผู้ที่ไม่เคยมีประสบการณ์เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย